ถ้าพูดอะไรสำคัญออกไปเน็ตแม่งตัด แล้วกูต้องกลับมาพูดใหม่ซ้ำเดิมซ้ำไปซ้ำมาคุณเข้าใจ feel นี้ไหม เข้าใจ feel ที่ผมต้องพูดซ้ำๆเดิมๆเพราะว่าเน็ตแม่ง ตัดแล้วแม่งตัดตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอาจริงๆป่ะการตายของผมแต่ละรอบยังไม่น่าเสียดายเท่าตอนเน็ตตัด <laughs> ผมพูดตามตรงเลยกูจะตายกี่รอบก็ได้แต่กูขออย่างเดียวเน็ตอย่าตัดก็พอช็อตเด็ดที่ผม ตาตึงมากสมัยวัยเด็กกับเกมเกมนี้ก็คือฉากนี้แหละครับท่านผู้ชมอ้าวไม่ใช่อะไรวะอ๋อนี่นี่นี่ไลฟ์ก่อนนู้นอ่ะผมเล่นไปถึงตรงนี้เลยนะผมเล่น chapter นี้จบแล้วผมออกมาดูไลฟ์
Bring me a towel, will you?
ปรากฏว่าไลฟ์ตัดไปเมื่อ สี่สิบ นาทีที่แล้วซึ่งผมเล่นไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
Get
ช็อตนี้เด็กๆ อาจจะต้องเอ่อปิดตาดูนะครับผมหรือ
All she had told me was that someone wanted us dead.
เรียกพ่อแม่ให้
The way she was acting, I was the only one in danger here.
มาดูนะครับ เพราะเป็นฉากที่ค่อนข้าง จะล่อแหลมนะครับ donate เข้ามาครับผม donate เท่านั้นที่จะทำให้ผม อยากกลับมาทำช่อง แล้วซิงเกิลที่สองที่กำลังจะปล่อย ในวันที่สิบห้าเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดโมนาก็น่าจะ เอ่อมาเอากุญแจ จากคุณตำรวจที่นอนตุยเย่ แล้วก็ ไขกุญแจออกไปซึ่งเอาจริงๆมึงไม่ต้องมาไขนะจริงมึงรอดได้นะครับ <laughs> เป็นลูกกรงที่ ไม่เหมาะแก่การมาไว้ในห้องขังนะครับคือมึงสามารถเดินรอดไปได้สบายๆนะครับ ใครอยากให้พี่หมอมีเน็ตดีๆก็ โดเนทค่าค่า ป้าอะไรของมึงเนี่ย อย่างที่บอกครับถ้าเกมเนี่ย มันจะยากอะ What ตะกี้ผมเห็นว่ามันปาระเบิดเข้าตัวเองนะ อุ้ยเชี่ย ตกใจ ไอเนี่ยจำสแกร์ของจริง เอ้ย โอ้ยเฉียดตายแล้วครับ ไอ้ภารกิจที่เราก็ต้องที่เราต้องช่วยแม็กเนี่ย เป็นอะไรที่เกลียดชิบหาย โอ้อะ ไม่ได้โดนระเบิด ไม่ได้โดนระเบิดตาย แต่กูโดนคานล่วงมาทับ ไม่ไว้ใจ มึงจะแข่งกันปาระเบิดทำไมเนี่ย มีเสียงคนไฟไหม้ เฮ้ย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 เยี่ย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  โอ้โหโอ้โห แม็กตอบสิ ตอบฉันสิแม็ก อ่ะ มาแล้วครับ ฉากไคลแม็กในตำนาน กำกับโดยไมเคิลเบย์ ตึงตึงแตนตึงตึงตึงแตนตึง ตึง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 ความกดดันฉันไม่เคยคิดจะบอกกับใครไม่ใช่ผมโคตรเกลียดตอนเล่นในวัยเด็กเพราะว่าผมตายบ่อยมากแล้วก็ ส่วนใหญ่จะจะจะเฟลเพราะอะไรมากที่สุดรู้ไหม ภารกิจช่วยไอ้แม็กเราต้องช่วยคุ้มกันไอ้แม็กและบางทีไอ้แม็กมึงเดินไปรับกระสุนอย่างเดียว คือมันเป็นอ่าคือตอนนี้มันเป็น เหตุการณ์เอ่อมีนวาย ช่วงที่ไอ้แม็กมันกำลังไปทำภารกิจอีกที่หนึ่งนะครับคือคือมันเหมือนประมาณว่าแยกกันทำภารกิจระหว่างโมอาน่ากับไอ้แม็กและทีนี้มันก็มาจะมาประจบกันตรงที่ไอ้แม็กกระโดดลงมาโดนคานทับ แล้วก็ต้องไปช่วย ช่วยเอ่อช่วยแบบคุ้มกันอะไรเงี้ยคอยยิงคุ้มกัน นะครับ เราโคตรเกลียดอันนี้นี่นี่ครับท่านผู้ชมสังเกตไว้ครับ นั่นแหละครับ ล่วงมาครับ อือหือ แล้วก็โดนคานลงมาทับ
Throw the rules out the window.
นี่ มี flashback ให้ดู ด้วย
Odds are you'll
เราก็ต้องเนี่ยแหละช่วยไอ้แม็กคอยยิงแล้วคือห้ามตายด้วยนะประเด็น ห้ามให้ไอ้แม็กตายแต่ตอนนี้เลือดมึงเกือบขึ้นคอแล้วทั้งๆที่มึงยังไม่ไปถึงไหนเลยนะฮะเนี่ยแหละครับความยากมันอยู่ตรงนี้แล้วอุ้ยกระสุนหลบความยากมาแล้วครับ ความยากและความหัวร้อนในวัยเด็กของผมเริ่มต้นจากตรงนี้แหละฮะ ภารกิจการ cover คนนี่เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ผมโคตรเกลียดเลยคือบางที เอ ไอ เอ ไอ bot ที่เราต้อง cover แม่ง ชอบทำอะไรโง่ๆอะอย่างเช่นเอาตัวไปรับกระสุน แทนที่มึงจะหันแล้วมึงก็ตายแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่ What the fuck อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไม ผมถึงหัวร้อนกับ
Max, can't
sequence นี้มาก ๆเรียกว่าโคตรๆเลยดีกว่า ซิกแซกหลบนะครับเป็นไง เก่งเกินโอ้เฮียอะไรวะเนี่ย มีระเบิดด้วย What the fuck เชี่ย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  แม่ง อืม เอาสโลว์สักรอบหนึ่ง อ่ะ สโลว์สักรอบหนึ่ง เอาให้ตาลายกันไปเลยครับท่านผู้ชม อืม <laughs> กำลังตีลังกาอย่างเท่เลย ลงมา มึงลงมา โอเค มาผ่อนคลายกับผลงานเพลง เอ่อ Original Soundtrack ของ Max Payne นะครับ ซึ่งกูไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ฉากนี้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ เด็กๆไม่ควรรับชมนะครับ มีฉากหวาดเสียวเล็กน้อย โอ้ยเฮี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 ย อีหาย เบาเสียงได้ไม่ทัน